ใช่ไหมสถานที่นี้ก็คือนางสุชาดาบนไว้สองเรื่อง เรื่องแรกก็คือให้ได้สามีที่ ตระกูลเดียวกันวรรณะเดียวกันสองลูกคนแรกขอให้เป็นลูกชายบนไว้ตรงนี้โยม แล้วก็ให้คนพระโพธิสัตว์ก็ประทับอยู่ตรงนี้ นางสุชาดาให้คนใช้มาดูก็เห็นเข้าใจว่าเป็นลุกขเทวดา เอาข้าวมธุปายาสใส่ถาดทองคำมาถวายตรงนี้ พระพุทธองค์ก็หงายมือ พระโพธิสัตว์หงายมือก็บอกว่าถวายทั้งถาดทองคำเลยถวายเสร็จนางก็ให้พรพระพุทธเจ้าว่า ขอให้สำเร็จดังประสงค์ตามที่นางนั้นได้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการแล้วนางก็กลับไปที่บ้านตอนนี้เราจะตามไปที่บ้านตอนนี้นางสุชาดายังรออยู่ก็คือไปเห็นสถานที่จริงเหมือนกันคฤหาสน์ <laughs> แต่งตั้งสาวใช้นั้นให้เป็นลูกสาว เป็นบุตรบุญธรรมแต่ก่อนเป็นคนใช้เลื่อนตำแหน่งคือจากคนใช้มาเป็นลูกสาวอันนี้ก็คือความสำคัญที่หนึ่ง ที่เป็นสมัยเป็นพระโพธิสัตว์ ฉันข้าวพุทธปยาเสร็จไปตรัสรู้ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ เสวยวิมุตติ สัปดาห์ที่หนึ่งต้นพระศรีมหาโพธิ์สัปดาห์ที่สองอนิมิสเจดีย์สัปดาห์ที่สามรัตนคราเจดีย์สัปดาห์ที่สี่ รัตนคราเจดีย์ก็คือเจดีย์เรือนแก้วรัตนจงกรมคือทางจงกรมสัปดาห์ที่ห้ากลับมาที่นิยม แต่ถ้าที่ เจดีย์พุทธคยานั้นเป็นสถานที่จำลองเขาเรียกว่าเสาหินอชปานิโคตอันนี้ก็คือสถานที่จริงกลับมาที่สถานที่ถวายข้าวรูปปายาต อีกครั้งหนึ่งเขาว่าอชปานิโคตอชปานิโคตคือต้นไทรใหญ่ พอกลับมาตรงนี้ใครจะแก้เห็นทีนี้ก็คือธิดามารลูกสาวของพญามารชื่อนางตัณหานางราคะนางอรติ เสียใจที่พ่อนั้นพ่ายแพ้พระพุทธเจ้าไปนางสามนางก็มั่นใจว่าตัวเองสวยหุ่นดีเต้นรำเก่งละจะไปแก้แค้นให้พ่อแต่สุดท้ายพระพุทธเจ้าก็ไม่ยินดียินร้ายก็กลับพ่ายแพ้ไปอันนี้คือเหตุการณ์ที่สองต่อจากข้าวรูปายาตใช่ไหมก็คือตรัสรู้ตอนเป็นพระโพธิสัตว์นั้นรับข้าวรูปายาต หลังจากตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากลับมาที่นี่ธิดามารมาแก้แค้นให้พ่ออันนี้เหตุการณ์ที่สองเหตุการณ์ที่สาม พระพุทธเจ้าโพคล้ายๆหลวงปู่มหาบัวโทนี่แหละก็คือตรัสรู้แล้วไม่อยากไม่โกรธใครแล้วโยม แต่ร้อนเดือดร้อนถึงใครทีนี้ <coughs> ท้าวมหาพรหมพรหมาจโลกาธิปติสหัมปติ มนุษย์ผู้ที่มีธุลีในดวงตากิเลสน้อยพ้นจะฟังธรรมได้มีอยู่ อันนั้นก็คือพระพรหมรัตนาที่นี่อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่สาม เหตุการณ์ที่สี่ พระพุทธองค์เปรียบบุคคลมีอยู่ 4 จำพวกก็คือบัวสี่เหล่า บุคคลแรกก็คืออุคติตัญญู ผู้ฉลาดฟังธรรมจบลงสามารถบรรลุธรรมได้เลย เหมือนกับบัวอยู่ในระดับน้ำรอรับแสงพระอาทิตย์ก็คือรอรับพระธรรมคำสอน บุคคลที่สองวิปจิตัญญู อันนี้ต้องฟังธรรมซ้ำ แล้วก็ เปรียบย่อ ให้เป็นพิสดารได้ ถึงจะเข้าใจถึงจะบรรลุธรรมได้ คือแสดงให้ฟังแบบละเอียดนะโยม ถึงจะบรรลุธรรมได้ อันนี้วิปจิตัญญูเปรียบเหมือนกับบัวอยู่ในน้ำ เราก็ต้องขึ้นมาในระดับน้ำก่อนถึงโผล่รับแสงอรุณได้ ต้องใช้ขั้นตอนขึ้นไปอีก วิปจิตัญญูนะบุคคลที่สองบุคคลที่สามก็คือพวกเรานี่แหละ อันนี้เขาว่าเนยยะบุคคล หลวงปู่ชาเปรียบเทียบอาตมาชอบมาย้ำให้ฟังบ่อย ถูจนหูขาด หลวงปู่ชาว่างี้ทำไมต้องถูจนหูขาด ซ้ำฟังซ้ำเลี้ยวซ้ำอีกคบกัลยาณมิตรฟังธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์จนทั้งขี้หูจะทะลุ มันก็ยังไม่เข้าใจบารมีเรายังน้อยโยม เราต้องอาศัยสร้างบารมี แล้วก็มีความอดทนความเพียรสร้างไว้ไม่ท้อโยม เหมือนกับเรามาไหว้พระอินเดียแหละคือมาสร้างบารมี เหมือนกับโยมวันมาอย่างเงี้ยอรวรรณมาอย่างเงี้ยไม่เคยเบื่อโยม ถามโยมวันได้มา 7-8 ครั้งก็ไม่เคยเบื่อ อันนี้เขาว่ามาสร้างบารมี ไม่เคยเหน็ดไม่เคยเหนื่อย เมื่อคืนคุยกับโยมอรวรรณไม่เคยเหน็ดเคยเหนื่อยพระอาจารย์ว่าเรามาสร้างบารมีนั่นแหละขอให้เป็นนะขอให้เป็นเช่นนั้น เราอย่าไปขี้เกียจเราจะไปขี้ค้านมาสร้างบารมีในเนยยะบุคคลนิยมต้องอาศัยบารมีมากๆ ความอดทนคบกัลยาณมิตรครูบาอาจารย์ ฟังธรรมบ่อยๆ อย่าไปท้อต้องมีศรัทธาวิริยะความเพียรนี่นะอันนี้เป็นเนยยะบุคคล หลวงปู่ชาที่เปรียบเทียบว่าถูจนหูขาด อันนี้บุคคลที่สามก็คือบัวพ้นโคลนตม เรานี่พ้นโคลนตมโยม ไม่ใช่มิจฉาทิฏฐิ เป็นสัมมาทิฏฐิ แต่ว่าบารมีมันยังไม่เต็มไง นี่แหละเป็นเนยยะบุคคล เป็นหนอนหัวดำตัวสีขาว เราจัดอยู่ในประเภทนั้น ที่บรรยายให้ฟังที่เขาดุงคัสลิ บุคคลที่สี่ อันนี้หลวงปู่ชาเอาว่าปะทะปะระมะนี่นะปะทะปะระมะ โปปา โททหาร โปปาโรเรือ โมมาอ่านว่าปะทะปะระมะ อันนี้หลวงปู่ชาเปรียบเทียบสันกับคมมีดเนี่ยนะสันกับคมเหมือนกันเลย จะใช้ด้านไหนก็แล้วแต่ อาตมาใช้คำว่ามิจฉาทิฏฐิ พวกนี้ มิจฉาทิฏฐิ ชวนไปวัดไปไหนก็ไปเหอะ ไปเหอะ เดี๋ยวก่อนถัดวันประกันพรุ่งเรื่อยๆ อันนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ สันกับคมเหมือนกัน พวกนี้เหมือนกับบัวในตม มีอย่างเดียวก็คือเป็นอาหารเต่าอาหารปลา มืดมามืดไป เหตุการณ์สี่อย่างจำได้ไหมทบทวนอีกครั้งหนึ่งจะกล่าวคำบูชาแล้วก็ประทักษิณสามโลกไม่ต้องสวดอิปิโสนะโยมเราไปสวดอิปิโสครั้งเดียวที่บ้านนางสุชาดาตอนนี้นางสุชานั่งโลเหนื่อยแล้ว กับคนใช้ <laughs> แต่งตั้งลูกสาวเรียบร้อยแล้วรอไปสวดอิปิโสที่นั่นตอนนี้ กล่าวคำบูชาเสร็จก็เดินสมาธิจงกรมสามรอบก็กราบพระพร้อมกันก็ขึ้นรถได้เลยเอาทบทวนครั้งหนึ่งก็คือเป็นสถานที่ถวายข้าวพุทธปายาตสองธิดามารมาต่อสู้กับพระพุทธเจ้าอยู่ที่นี่แล้วก็ท้าวมหาพรหมอาราธนาให้แสดงธรรม แล้วก็เปรียบบุคคลเหมือนกับบัวสีเหล่าที่นี่แต่เอาจัดไปเล่าให้ลูกให้หลานฟังไงว่าตรงนี้มีความสำคัญยังไงต้นอชัพบนิโคตสี่อย่าง <coughs> นะโมผม